ยอ่ะคือแบบว่าตอบโจทย์คนที่อยากลดน้ำหนักแล้วว่าพี่ติ๋งอยากลดน้ำหนักพอดีเลย
ครับ ครับ
วันหนึ่งกินข้าวน้อยมาก
ครับ
เพราะปกติเนาะกินกาแฟ9 โมง
ครับ
ประมาณ11โมงนี่จะหิวข้าวแล้วนะปกติอ่ะต้องรีบหาข้าวหรือหาอะไรมากินแล้วนะ
ครับครับ ครับ
แต่เนี่ยบางทีบ่ายสองน่ะถึงจะได้หิวข้าวตอนเที่ยงนะแปลกไหม
ครับ ครับ
ก็เลยแบบโอ้ มันก็ตอบโจทย์นะจริงๆน่ะมีปัญหาเรื่องดวงตานิดนึงด้วยเพราะว่าเป็นคนแบบบางทีเล่นโทรศัพท์เยอะใช้งานโทรศัพท์เยอะอะไรเงี้ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นอันนี้ลืมไปเลยนะจริงๆจะซื้อผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งมาฉีดพ่นดวงตาแล้วนะ
ครับ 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 ครับ
ก็เลยพอกินกาแฟไปหายเลยนะเพราะว่าจริงๆหอมหอมกฤษณาก็เพิ่งแบบว่าไปไปมาๆไม่ได้ซื้อบ่อยไงแต่กาแฟเนี่ยจะมีติดบ้านตลอด
ครับ ครับยังไง
แล้ว มากเลยเนี่ยนี่ขอ confirm ใครยังไม่ได้ดื่มเนี่ยถือว่าพลาดมากเลย
โอ้โหครับ
จริง ที่ตอนน้องทูนเอามาให้เนี่ยก็ถือว่ากาแฟธรรมดานั่นแหละฉันก็กินกาแฟเครือข่ายมาเยอะมากบอกว่าสรรพคุณดีมากอะไรทุกอย่างก็มีหมดเนาะแต่กินแล้วก็หิวเหมือนอย่างอื่นนะ
ครับ ครับครับ อ่าครับ
อันว่าเป็นหนึ่งจริงๆเลยอันเนี้ยแบบ
ครับ
ถ้าไม่เป็นหนึ่งนะอาจารย์หมูเนี่ยไม่สั่งเยอะมากนี่นางสั่งเยอะมากแล้วเวลาชงให้แขกเนาะ
ครับ
มันหอมตั้งแต่ข้างในอ่ะ
ครับ
แขกนั่งข้างหน้านะ จะชงข้างในเนี่ยกลิ่นหอมอ่ะคือคนชอบหมดเลย
โอ้ครับ
แต่มีหลายคนนะพี่ชอนอ่ะเขาเป็นริดสีดวงนะ
ครับ
เขากินแล้วริดสีดวงเขาเรียกอะไรนะมันหดลงอ่ะ
อ๋อครับ
นะ
โอ้ดีเลยครับ
แต่ว่าเดี๋ยวว่า เชิญพี่ชอคุยได้เพราะว่าแกไม่ค่อยคุยแกเป็นคนแบบว่าคุยน้อยมากแกเป็นคนคุยน้อยพี่ชออ่ะ
ครับ ยังไง
เดี๋ยวมันจะมีจากสุพรรณนะคะเดี๋ยวลองถามดูว่าเขาก็บอกว่าเห็นกับดื่มแล้วน้ำตาล
โทษทีไม่ทัน
ครับ
เขาลด
ครับ
ประมาณนั้น
ขอบคุณมากเลยครับยังไงก็
เออ
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
เลย
ครับ
นะ
ค่ะแม่คุยไม่หยุดเลยนะ
ครับขอบคุณครับ <laughs>
อยากบอกว่าดีจริงไม่ใช่จมตาเพราะว่า
จ้ะ โอเคใช่ใช่ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะคุณติ๋งแล้วก็วันนั้นเอาแบบให้สยดสยองไปเลยนะ
ก็ถ้าไม่ดีอาจารย์หนูคงไม่สั่งไม่รู้เท่าไหร่นี่พี่ไม่ได้รู้นะว่านางสั่งมาอีกแล้วพี่ไม่รู้
เยี่ยม จ้ะโอเค
ได้
ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ